อ่าฝนตกออกไปปั่นจักรยานไม่ได้อยู่บ้านผมก็ <coughs> สีข้าวให้เมีย <laughs> เป็น สีเล็กครับเศรษฐกิจพอเพียงทำเองปลูกเองเกี่ยวเองสีเองแล้วก็กินเองนะครับอ่า ครับ ก็พอใช้ได้ครับข้าวสารอยู่ที่เราปรับนะครับจะให้มันสังหรือว่าไม่สังนะครับ ก็ตักข้าวจากถุงนี่แหละครับใส่กระบะ ข้างบน นะครับ แล้วเครื่องก็จะสีออกมา ล้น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  นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ออกมาเป็นลำ ลำและแกบ นะครับลำและแกบผสมกัน นะครับนี่ก็เป็น ลำและแกบครับถ้าเป็นลำก็คือลำหยาบแต่ถ้าเป็นแกบก็เป็นแกบละเอียด ก็เอาไปเลี้ยงปลาไปเลี้ยงไก่ แล้วก็เอาไปทำปุ๋ยหมักด้วยนะครับ สำหรับคนทำนาไม่มากนะครับก็น่าจะซื้อเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราสีข้าวเองเนี่ย มันไม่มีเสียนะครับปลายเราก็ได้นะครับปลายข้าว ปลายข้าวเราก็ได้นะครับ ข้าวเราก็ได้เต็มเต็ม แกบลำเราก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกอันนี้คือ ไม่มีเสียนะครับ ตอนที่ผมซื้อนะครับหมื่นห้าตอนแรกๆออกตอนแรกๆแพง เดี๋ยวนี้รู้สึกจะเก้าพันกว่าบาทมีสองหัวด้วย มีหัวบดด้วยนะครับ เก้าพันแล้วว่าหมื่นสองเอง นะครับ แต่ซื้อตอนแรกๆอย่างว่าแหละครับค่าวิชาความรู้เขาเขาคิดแพงแต่ตอนนี้มันมีคนทำหลายคน มันก็ดำราคาลงมา น่าซื้อนะครับคนทำนา ปลูกข้าวไว้กินเองนะครับไม่ต้องไปให้ลงสีสี ก็เป็นงานทำได้ออกกำลังกายนะครับ เป็นข้าวมะลิใหม่นะครับอ้าวหอยทาก เป็นข้าวมะลิใหม่นะครับสองปีแล้วครับข้าวนี่สองปีแล้ว นี่คือลำหยาบหรือว่าแกบละเอียดนะครับ ข้าวก็จะหักมากหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเรากินเองนะครับ ข้าวปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้คือปรับให้มัน ละเอียดหยาบได้นะครับ ข้าวมะลิข้าวเก่า เดี๋ยวต้องเอามาสีครับเดี๋ยวจะ นานเกินไป เราได้เต็มๆครับของ ไม่ว่าจะเป็นข้าวไปข้าวแกบลำนะครับถ้าเรามีเครื่องสีเล็กสักตัวหนึ่งนะครับ ข้าวก็ประมาณ เกือบร้อยโลนะครับก็เปลือกผมสีตัวนี้ก็ครึ่งชั่วโมงนะครับเกือบจะหมดแล้วครับ เกือบจะหมด นะครับ ข้าวสองถุงปุ๋ยครับ ก็ได้ข้าวสารนะครับ อย่างที่ให้เห็นนะครับ เอาข้าวใส่กระบะนี่นะครับข้าวใส่กระบะ แล้วก็จะสีออกมานะครับ อันนี้จะเป็นข้าวดีอันนี้จะเป็นปลายข้าวนะครับแล้วก็ทั้งแกบทั้งลำ จะออกข้อนี้ นะครับก็พบกันในคลิปนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ